ทีนี้มาต่อ มาต่อกันที่ นิเคอิเช้านะคะ นิเคอิเช้า เด่น ศูนย์แปด คู่วินนะคะ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า จับคู่ให้แล้วค่ะเนี่ย ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า แล้วก็แปดเก้านะคะ ส่วนสามตัวนะคะจะมีประมาณเก้าชุดค่ะ หก หกประตูด้วยนะคะ จะได้ปังปัง เล่น บาทเดียวสองบาทก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเล่นเยอะ บางทีก็ไม่เข้านะคะ บางทีก็เข้าค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เนี่ยที่เขียนให้นะคะ เก้าชุดนี่ค่ะ แต่เล่นเนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าเข้านะคะ ก็คุ้มนะคะ คุ้มมากด้วยค่ะ เล่น ทีละบาทสองบาท นะคะ นี่เคอีเช้านะคะ มีสิทธิ์แตกนะคะ บางครั้งก็มีเข้ามีหลุดหลุดนะคะ ก็เบาๆกันมากนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ขอให้รวยๆปังๆค่ะ เพราะว่าตอนเช้าตื่นสายค่ะ ต้องตื่นไปทำงาน แต่ว่าสายก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะที่นี่มัน ประมาณ ตีสี่ครึ่งอะเนาะ ก็จะทำโน่นทำนี่ ไม่มีเวลาจะลงให้ค่ะ หูตาฝ้าฟาง บางครั้งก็ลงผิดลงถูก โอ้ยสำลี เปะปะ เพราะว่าเขียนใบเดียวกันเนี่ย อย่างเงี้ยก็ แผ่นหนึ่งก็ได้สองหวยนะคะวันนี้ <laughs> เพราะว่าประหยัดหน่อย โอ้ยหมดเยอะ กระดาษทิ้งขยะเต็มเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆปังๆรวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันมาตลอด จะทิ้งกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกวันทุกวันทุกวัน จนพวกคุณคุณเบื่อเลยค่ะ แค่ดูไม่เล่นก็ได้นะคะ แค่เข้ามาดูแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ